สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักตอนนี้ก็มีข่าวดังสนั่นโซเชียล นะครับกรณีที่ มีการเพจโพสต์เฟซบุ๊กทำนองว่า สรรพสามิต นะล่อซื้อนะครับนะน้ำส้ม นะครับห้าร้อยขวดนะครับปรอทำเป็นสั่งซื้อน้ำส้มห้าร้อยขวด จากแม่ค้าเจ้าของร้าน นะพอไปถึงปุ๊บก็จับเลยนะครับแล้วก็มีการปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับว่าไม่มีใบอนุญาตในการผลิตนะครับไม่มีใบอนุญาตโรงงานไม่มีอย.ไม่ได้เสียภาษีสรรพสามิตอ่านี่รายงานข่าวนะฮะ จริงหรือเท็จเราไม่รู้ แต่ก็ปรากฏว่าหลังจากมี เจ้าของร้านที่โดนปรับไป หมื่นสองพัน เนี่ยโพสต์ภาพโพสต์โพสต์ข้อความการล่อซื้อปุ๊บสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยทำไม ในยามบ้านเมืองที่กำลังลำบากเนี่ยเจ้าหน้าที่จึงโหดเหี้ยมในการใช้กฎหมายกับประชาชนถึงขนาดนี้ ทุกคนพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดจะไปปรับเขาว่าไม่มีอย.ไม่มีใบอนุญาตไม่ได้เสียภาษีสัมปทานมิตรเนี่ยแล้วก็กิจการเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่มีการตั้งคำถามอันนี้อันแรกอันที่สองการล่อซื้อส่วนใหญ่เขาใช้กับยาเสพติด นะทำไมมาใช้ล่อซื้อกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่น้ำส้มห้าร้อยขวดมันเหมาะสมหรือไม่ซึ่งการล่อซื้อเนี่ยโดยทั่วไปใช้กับคดีสำคัญสำคัญเช่นยาเสพติด นะคดีเล็กคดีน้อยเขาจะไม่ใช้หรอกจำได้ไหมคราวที่แล้วไปล่อซื้อกระทง นะเป็นข่าวใหญ่ไปทีแล้วที่ที่โคราชทำไปทำมากลายเป็นเรื่อง ที่ไปตบทรัพย์ก็ติดคุกติดตารางกันไป นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคดีนี้นะครับปรับ หมื่นสองเนี่ยเขาต้องไปปรับที่โรงพักนะไม่ใช่ปรับกันในในร้าน นะมีใบเสร็จหรือเปล่าถ้าไม่มีใบเสร็จก็แสดงว่ามีการตบทรัพย์ นะนะพบการกระทำความผิดแล้วก็ตบทรัพย์เรียกตังค์ก็จะมีความผิดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบส่วนคนที่จ่ายตังค์ นะถ้าจ่ายตังค์เพื่อตัวเองไม่ต้องติดคุกไอ้คนนี้ก็โดนข้อหาให้สินบนกับเจ้าพนักงานก็ดูกันต่อไปนะครับเห็นได้ข่าวว่าท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตจะแถลงข่าวเร็วๆนี้ นะครับไม่มีแล้วครับปรับกันที่ร้านไม่มีแล้วครับถ้าปรับมันก็ต้องมีใบเสร็จของทางราชการนะ นะแต่ถ้าปรับแล้วเอาตังค์เข้ากระเป๋าไอ้คนที่ปรับไอ้เจ้าหน้าที่พวกนี้ก็ติดคุกถูกไล่ออกจากราชการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินส่วนไอ้คนที่จ่ายตังค์ก็เป็น เนี่ยมีความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงาน ดูกันต่อไปครับนะเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ด้วยสวัสดีครับ